อืมอืม
โอ้ยสุดยอด เอาอีกโอ้ไม่ได้ ได้ว่าอุ้ยสวัสดีครับ วันนี้เราจะมานั่งดูแบดเพิ่งแข่งจบไป3 ชั่วโมงนี้แล้ว เรามานั่งดูย้อนหลังดีกว่า อันนี้แข่งเดี่ยวนะ ผู้หญิงกับผู้หญิงมานั่งดูกันคนไหนเสิร์ฟก่อนเนาะ
แดงแดงสุดเลยฝั่งนั้น อยู่ฝั่งแดง
เอาฝั่งแดงเสิร์ฟก่อน
อืม
บังมาแล้ว
อืม
ดูดิ ไม่มีออมอ่ะ
ไม่เอา เราก็ตีเราก็ไม่มีอมือเหมือนกัน
<laughs> ติดเน็ต
อืม
น้ำเงินไอ้เหลืองได้ ไง
ดูดิดูดิเขาตี
เอา
โอ้ย
เนี่ยมันหยอดกันอย่างเงี้ยหยอด
เหนื่อยนะโยนเหนื่อยนะ อืมอืม ดูมีหยอดมีหยอด
ดูดิ เนี่ย ติดเน็ต
อืม
ดูมันตี หยอด
อืม
โอ้โห
โอ้ย
ดูดูดูโอ้ยปัง เหนื่อยอ่ะวิ่งเหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยอะ แค่เรายังหอบเป็นหมาเลยนะ
ดูดูโอ้โห
ก็ต้อง
ตีไม่ข้าม
อืม
กี่แต้มแล้ววะ 5-4
ห้าสี่
อือหือ อืม
มันต้องไปตีอย่างนั้นบ้างเลย
น่าฝึกตีจริงๆอ่ะ
อืม กูต้องฝึกนะ
ต้องวิ่งนั่นน่ะวิ่งก่อน <laughs> เนี่ย
เหนื่อยนะ วิ่งคอร์ดเหนื่อย เหนื่อยแต่แบบ แต่เหนื่อยมันมีความสุขนะ
6-4แล้ว
อืม วิ่งไปรับไม่ทัน
เหนื่อยนะ ออกป่ะออก ตีแรงก็ไม่ได้ออก
มันต้องเอาอะไรมา
อืม
อืม
อืม เนี่ยมันหยอดอ่ะเห็นป่ะ อยู่หลังไม่ได้ ไม่ต้องหยอด
ต้องอยู่กลางๆแต่บางคนแม่งแบ็คถึงหลังแล้วนะ
อืม
อยู่หน้าเราต้อง ให้เขาแบ็คถึงหลัง
ติดเน็ต
บางคนแม่งตีลูกแรงเขาก็กลัวลูกโดนหน้าบางคน
ไม่โดนหรอก
ไม่ยอม อืม
อืมอืม เนี่ยมันหยอดหยอดเนี่ยมันก็หยอด หยอดไม่ได้
เกิดไม่ได้ติดเน็ต
ติดเน็ตเสิร์ฟต่อ ปัง เนี่ยมันชอบเล่นหยอดอะสีแดงอะ
อืม
ฝั่งมันได้ ฝั่งสีแดง
อืม
อืม อือหือดู
อืม
โอ้ยไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวเสื้อเหลืองไม่ไหว หมดแรงอะตีแบดอะ
จริง
ดูวิ่งมารับหยอด มั่งตีถึงหลังเดี๋ยวแม่งก็หยอดอีก เห็นไหมหยอดเห็นไหม ตีถึงหลังแล้วก็หยอด
อืม
เห็นไหมหยอดนะตีถึงหลังปุ๊บแล้วหยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม
เห็นไหม เสื้อแดงตีถึงหลังปุ๊บแล้วก็มาหยอดข้างหน้า
อ่า
ตีให้เสื้อเหลืองวิ่งอ่ะ พอวิ่งเสร็จปุ๊บก็มาหยอดข้างหน้า
ค่ะ อืม
13-7แล้วเว้ย เนี่ยหยอดมั่งหยอดมั่งหยอดคืนมั่ง
เห็นว่าอืมหยอดขึ้นป้า อืม
โอ้โหออก เปลี่ยนฝั่งอ่ะอ๋อเป็นลูก
อืม
ไม่ดีแล้ว
อืม ไม่รู้ถึง21ลูกก็ต้องเปลี่ยนฝั่งมาเปลี่ยนอีก
ไม่รู้ไง
ไม่ไหว
แค่รอบเดียวมั้ง21ลูก
รอบเดียวแล้ว
หยอดคืนหยอดคืน โอ้ย <laughs> ตีอัดอะ13-9เลย เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
อืม
โอ้ย
อืม
เห็นไหมเนี่ยดูมันตี
อืม อืม แป๊บ
โอ้ ไม่ไหวไหม15 แต้มแล้วไหมฝั่งนู้น
อืม
วิ่งอย่างเดียวเลยเสื้อเหลือง
อืม อืม
ผมไม่ดูมันตีให้วิ่ง
อืม
เหนื่อยก่อนนะบอกเลยให้เหนื่อยก่อนนั่นอ่ะแพ้น่ะ เมื่อกี้บาดเจ็บเล็กน้อย
อืม อุ๊ยติดเน็ต
หยอดคื บ้าง เล่นหยอดแล้วเล่นหยอดแล้ว
อะไรอยู่
ตีอัด ติดเน็ตเอง นี่ตากล้องคอยถ่ายรูปภาพแล้ว ภาพหลุดทั้งนั้น <laughs> มีทั้งสองคนเลยฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อืม
นี่ ปัง หยอดอีกอะหยอดอีกอะ มันอ่ะที่แบบ
มันจริง
สนามที่ 4 ประเภทชายเดี่ยว
ปังเสิร์ฟ
ศรัณย์รักเจริญ จากกรุงเทพมหานคร กับธนวัฒน์ ยิ้มจิตร จากจังหวัดสมุทรปราการ
ตีให้มันวิ่งบ้างตีให้มันวิ่งบ้าง ตี
ผู้ตัดสินณพล
หยอดไป
สุวัฒน์วงศ์บุรีรัมย์
โอ้ยติดเน็ต มา ถ้าเสิร์ฟปัง ปุ๊บ ตีขึ้น อุ้ย ได้แต้มคืนแล้ว อ๋อขอเปลี่ยนโลก
แล้วตีมันอ่ะตีจนลูกขนไก่หลุดนะ เดี๋ยวเกือบเลย
ปัง
อือหือ
โอ้ย เนี่ย มือไม่ได้เนี่ย19แล้วอีกเท่าไหร่
มัน21ไม่ใช่เหรอ
อีก2ลูก มังคืนโอ้ยนี่เนี่ยดูวิ่งให้เหนื่อยอ่ะ
อือหือ
ไม่ตีหยอดไหมวิ่งให้เหนื่อย หยอดคืนมั่งหยอดคืนมั่ง ตีอัดหน้าแม่งเลย
อันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเขาแค้นมันจะไง
โอ้ยได้ สวย วิ่งในห้องเขาวิ่งไม่ได้ดิมันแค่เหนื่อยแล้วหอบแล้ว
พอๆกัน
โอ้โห อุ้ยดูมัน สุดแขนแล้วเงี้ย
อืม
นี่จะโดนไหม ปั้ง เนี่ย อ๋อเมื่อกี้ออก ฝั่งนี้ได้ โอ้ยโอ้ยลุกไม่ทันแล้วอย่างนี้ มาสลับฝั่งแล้ว
เราจะตีได้ไหม
ไม่ได้
ตื่นเต้นนะเนี่ย บัก นี่
อือหือ
อืม หยดบ้างหยดบ้าง เอออืม
เนี่ยหยอดเอาคืนแล้ว
คืนบ้าง เต้นเนาะ
ตื่นเต้นอะไร
เต้น กลัวหมดเลยที่เขาเห็น
มันต้องกลัวดูเขาเล่นนะ
โอเค
เขาเล่นนะเขาเป็นไง
สีแดงมันตีให้รู้ฝั่งตรงข้ามไงมันออกจุดไหนอ่ะ
อืม
ตื่นเต้นเนอะ
โอ้ยไม่ติดได้ ได้ไปแล้ว
มาแป๊บนึง
โอเค ถ้าลูกมันดีขอเปลี่ยนเลย
อืม อืม อืม
สี่เท่าแล้วเว้ย
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้น
เออไม่เชื่อไม่ตีมั้งล่ะ
อืม เราต้องฝึกบ่อย
กีฬาภายใน
ๆมีคลิปอ่ะมีคลิปคนดูอ่ะ
นะ
มีคลิปให้คนดูอ่ะ
เดี๋ยวถ่าย ดูนี่ก่อนดูนี่ก่อน
อืม
กำลังตึง
โอ้ย
โอ้ยเนี่ยไม่จอดเนี่ยเหนื่อยวิ่งคนวิ่งเหนื่อย
อืม เหนื่อย โอ้ย
โอ้ยติดเนี่ย
นี่ติด
อ๋อไม่บอกด้วยว่าไอ้จุดขาวๆเห็นป่ะ
อืม
ว่าซ้ายหรือขวา เออ
นักกีฬาก็อาจจะดูได้
อืม โอ้ย
อืมโอ้ยทำไมมันมันจังวะ
มันนี่ดูดูดูโอ้ย โอ้ยไม่ได้
อุ้ย โอ้ย
มัน <laughs> ดูยอดยอดเยอะตั้มตีขึ้นหลัง
อืม
ตีไปโอ้ยดูยอดเยอะยอดเยอะยอดขึ้นยอดขึ้นตีขึ้นหลัง ออก
เจ็บเจ็บไปแล้ว บอก นะ
มันต้องตีให้นักกีฬาวิ่ง ฝั่งตรงข้ามวิ่งอ่ะ
อืม
เนี่ยเห็นไหมตีให้วิ่งอ่ะ
อืม อืม จะจัดไป ไม่รู้ว่าเขาหรือเราที่จะเหนื่อยกว่ากัน
ใช่ไง อืม
อืม ติดเน็ต เกือบไปแล้ว
โอ้ยดู ไม่ถึง
ถ้าอย่างว่าแบบเขาอยู่หน้าคอร์ตแล้วเราตีไปหลังคอร์ตนี่เขายังรับทันไหม
ไม่รู้เหมือนกันต้องรอดู
ตื่นเต้น ตื่นเต้นนะ
ดูดูดู ตีซ้ายขวาดีก็มา ติดเนตอีกแล้ว โอ้ย ดูเป็นไงบ้างเกาหัวเลย
เล่นน่ะเล่นได้แต่ <laughs> เต้นอะ 11-13
ออกว่า ออก
อืม
<coughs> ทำได้
อืม อืม
โอ้ยหยอดคืนบ้างดีโอ้ยตีคืน โอ้ยไม่ข้าม เริ่มเท่ากันแล้วเว้ยสูสีกันแล้ว
เอาสิ ดุเดือดนะดุเดือด อืม
เนี่ยตีหยอด โอ้ย พุ่ง เป้า เนี่ยชอบหยอดเนี่ยเห็นไหม ไม่เหนื่อยเราอ่ะ
นี่ไง
ออกอีกแล้ว
อืม แป๊บเดียว
นี่ชอบเล่นหยอดกันเนี้ย
อืม อืม
เริ่มไม่ไหวแล้วไงต้องหยอดละ เหนื่อย
อืม อะไรนะ อืม
ฝั่งนู้นน่ะ มันออกอ่ะ
อืม
โอ้ยสุดยอดเอาไม่ได้ได้วะอุ้ย อีกตีลังกาเงี้ยอีกทีตีลังกาน่ะ โอ้โหสุดยอด สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอเคจบที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหสุดยอดมากเมื่อกี้สีเหลืองทุ่มสุดตัวช็อตสุดท้ายเห็นป่ะเกือบตีลังกา
อืม แต่ว่าจะเป็นเขาตอนหน้า
โอ้ยล้มหน้าทีมอีก
อ๋อ
เดี๋ยวคิดว่าแข่งกันวันที่1 ถึง 7 กุมภาพันธ์ป่ะต้นเดือนเลยกีฬาสี ภายใน โอเควันนี้ก็มานั่งดูกีฬาแบด
โอ้ย
สุดยอด
มันอะ
มันมาก
ถ้าเราตีจะตีได้ไหมเนี่ย
ได้ ฝึกซ้อมเยอะมีเวลาเดือนหนึ่ง
เราต้องมีเวลาเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งนี่เราต้องเข้มไม่เข้มข้นที่สุด แต่ไม่งั้นเราก็เลยบอกว่า
ใช่
ฝากปีใหม่เสร็จปุ๊บก็เอ้ย เดี๋ยว20ก็ จะตีได้แล้วมั้ง
ก็เดือนนี้ไง
เออเดือนนี้แล้วก็
ก็เดือนหน้าอีกเดือนหนึ่ง
มีเวลาอีก แต่เลยบอกว่าเวลานะไม่ได้เล่นเล่นไม่ได้อะไรไม่ได้ก็
เวลา
ตีซ้อมได้ด้วย ซ้อมด้วยเรียนด้วยเนาะ
ใช่ตามนั้น
ใช่ ตื่นเต้น
ตื่นเต้นได้แล้ว
ได้ตีหรือตีได้
ได้ตีเนี่ย โอเคไปไว้เจอกันคลิปหน้า